ครับ อันนี้เป็นทร
จะเอาออกแล้ว เยอะ
งนักรบ อะไรนักรบอิสราเอล เพิ่งมาเนาะ
เออ
จะมาเอาออกเป็นทรงธรรมดาทรงไทยเนาะ
โอ้ จ้ะ
อเมริกันบ้าง เอาข้างบนออก
จ้ะ จ้ะ
อเมริกันสวมเบอร์2เนาะครับ
อ่า
ไถอย่างเดียวรอบข้างแล้วก็ตัดข้างล่างเป็นขาว ด้านบนมันจะไม่สวยเขาจะมาเอาสีเขาเรียกสีอะไรนะนี่ต้น
สีชมพูครับ
อย่างนี้เขาเรียกสีชมพูเนาะ
ครับ
ผมก็สวยอยู่นะทำไมถึงจะเอาออกนะครับ
ก็ มันยาวมันเปลืองยาสระผม
ตอนที่คนเขาทำให้เนี่ยเขาว่าไงนะเขาให้ทดลองท
ก็ทำเฉยๆครับ
ำเฉยๆเพราะว่าเราเป็นคนอยากหล่อเนาะ
ครับ
อยู่บ้านดงมานานแล้ว
ครับ
แต่ก็ไปประเทศอิสราเอลเขาเลยคุมยิงกันก็เลยต้องรีบหนีมาอย่างไวเนาะ
เออ ครับ
ครับครับตอนที่หนีมานี่ขึ้นเครื่องบินมาเที่ยวที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละครับคือนักรบเดนตายไปอยู่ที่บ้านทุก สนุกทุกบ้านเราไม่ทุกสนุกบ้านเขาไม่เท่าทุกบ้านเราครับนี่ ไปอยู่กับเขาซะนานเลยจนได้มาหัวดำหัวแดงหมดเลย พอเขาเกิดสงครามก็รีบหนีลงรูอย่างเดียวเนาะ หนีลงหลุมอย่างเดียว
ลงลุมอย่างเดียว
หลบกระสุนปืนใช่ไหม
ครับ
ระเบิดมาทีนึงนี่ลองบุ้มเลยเนาะ
ครับ
ครับนี่เขาเรียกว่าทรงมาตัดเอาสีออกนะครับเนี่ยมาเอาสีผมออกแล้วจะให้มันเหลือแต่ทรงดำๆมันง่ายดี ดูวิธีตัดของช่างเติ้ลนี่ตัดอย่างคล่องแคล่วเลยถนัดนักนะ มาจากอิสราเอลเนี่ยคนอิสราเอลเป็นอย่างนี้แหละหัวแดงมาเลยแล้วกลับมาจะมาเอาหัวดำคืน คนทำให้ชื่ออีหลงใช่ไหม
จ้ะ
อีหลงนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายจะเป็นตุ๊ด
อ๋อผู้ชายเป็นตุ๊ดเลยเขาก็เลยทำสีให้แบบนี้
ครับ
ตอนนี้เขายังอยู่บ้านไหม
อยู่
เขาเป็นคนนิสัยดียังมีแฟนหรือยัง
มี
มีแฟนผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
เอ้ยยังไม่มี
โอ้ยังไม่มีนะโอ
เมื่อก่อน้มี
เมื่อก่อนมีอายุเขาประมาณเท่าไหร่ปีละ
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
30ขึ้นเนาะ
30ขึ้น
อยู่ตรงนี้เนาะตรงหมู่13เนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้อีหลงเนี่ยมันคนน่ารักนะให้อีหลงมาหาตัดกับช่างเติ้ลบ้างช่างเติ้ลอยากกัดสีผมแบบนั้นแหละ
โอ้ยไม่เอา
เลยไม่เอาเลย
เออ
ช่างเติ้ลไม่เอาเนาะเพราะว่าเขาเป็นตุ๊ดใช่ไหมสนใจ
จ้า
ตุ๊ดแน่นอน 100%
จ้า
ครับโอ้ตัดผมสีผมมาอย่างสวยเลยชื่อสีชมพูก็ทำให้นานไหม
นาน
โอ้นานเนาะ
วันชั่วโมงเดียวเอง
ประมาณชั่วโมงเดียวเองครับ มาถึงเมืองไทยก็มาตัดออกเป็นทรงสีดำเลยเนาะ
ครับ
ชื่อจริง ๆ ก็ชื่อทรงอเมริกัน อันนี้ชื่ออเมริกัน ชื่อว่าหวีรองบางหวีรองหนานะตัดเอาสีผมออกนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ บางคนไปย้อมสีผมเสียมา2-3 พันแต่มาตัดออกทิ้งเฉยๆนี่มีประโยชน์ไหมในการทำสีผมเนี่ยผมก็เสียดายอยู่นะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ